สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นปลากับน้องค่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จุงจัง พาไดโนเสาร์มาเล่นที่ชายหาดนะครับ ดูสิเอาไดโนเสาร์ตัวไหนมาบ้างครับ ดูสิครับ ไหนบอกเพื่อนที่เอาตัวไหนมาบ้างครับโอ้
นี่
โหตอนนี้กำลังขุดหลุมนะครับ
แต่ว่าอยากทำ
โอ้ ขุดหลุมนะครับ ว้าว มีตัวอะไรบ้างเนี่ย เอ้า
อยาก
อันนี้คือ ตัวคนเปล่า
คน แต่ว่าตรงนั้นทำลุงบอลจระเข้
อ๋อ ทำหลุมบ่อจระเข้เหรอครับ เอ๊ะ ว้าว ดูสิครับเอ๊ะไดโนเสาร์ล่ะครับ อยู่ไหน
อยู่นู่นแล้วก็นี่
โอ้ วันนี้อยู่กับน้องนะครับวันนี้พาน้องมาด้วยครับ
ตัวหนึ่ง
โอ้กินข้าวด้วยนะครับ ขุดหลุมลึกไงครับ
ลึกแล้ว
ลึกกันเหรอครับ
แล้วก็น้องอยากทำนะ
โอ้โห น้องไว โอ้สนุกเลย มีไดโนเสาร์ไหมครับ ดูดิไดโนเสาร์มีกี่ตัว หนูเอาไดโนเสาร์มากี่ตัวครับ ดูดิ มีทีเร็กเปล่า โอ้ยมีทีเร็กด้วยเหรอครับ ว้าว สุดยอดเลยครับ แล้วมีรถแมคโครมาด้วยไหมครับ
นั่นน่ะ
ไหน มาขุดหน่อยสิ
ก็จอดอยู่นู่น
แล้วมีรถดำด้วยเหรอ ว้าว สุดยอดเลยครับ ไหนมีอะไรมาอีกบ้างครับ มีแมคโครมากี่คันครับ หลุมใหญ่ยัง
มา
หลุมใหญ่ยังครับ ดูสิโอ้เอาไดโนเสาร์มาด้วยเหรอ โอ้ สุดยอดเลยครับ เอ้า ฝังแล้วเหรอ เฮ้ย หรือว่าเขาโดนทรายดูดเป้า ไหนดูสิ ระวังนะครับ โอ้
แม่คนคนหนึ่ง
ว้ายระวังเข้าตาครับระวังเข้าตา หลับตาหนูหลับตา หลับตาก่อนโอเคไม่เป็นไรครับ หลับตานิดนึง
คนโดนฝังอยู่หรือเปล่าลูก คุยดู
โอ้โหไหนดูสิมีคนเปล่า
ไม่เจอ
ข้างในมีคนเปล่า
เจอ
เอ้าเฮ้ยโดน
โดนฝังแน่
โอ้ ช่วยได้ไหมครับ ดูดิช่วยคนได้ไหม
จำว่าไม่ชีวิตแล้วล่ะ
ไปนะครับ ไหนอยู่ไหนคนอยู่ไหน
ไม่เจออ่ะ
เจอหรือเปล่า
ตรงอื่นหรือเปล่าลูก
มีอยู่3 คนหรือเปล่า นู่นน้องเล่นใหญ่นู่น โอ้
เอาเลย
นี่
ไม่ได้
นี่
รถเปล่าตรงรถเปล่ามีเปล่าลูกตรงรถ
โอ้สนุกเลยครับ ไหนเจอไหมเจอไหม
โอ้ น้อง ไม่ดูจังคนไม่พอเนี่ย
คนหายไปคนนึงอยู่ในทรายเหรอลูกมันจมอยู่แต่คุยหา
ไหนช่วยกันหาครับ ช่วยหาคนหน่อยครับ
บักคุยหา
นู่นไม่หายหรอกนู่นนู่นนู่นข้างหลังน้อง
ไปนะครับ โอ้
เห็นยัง
คนหายไปยัง
อ่ะครบยังสามคนครบยัง
เออน้องกำลังหาอยู่ อยู่ไหนเนาะ โอ้สนุกเลย
อ่ะ
ไหนหลุมใหญ่ยังครับ
เหลือสองคนอยู่ดีอ่ะ <laughs> วันนี้สามไม่ใช่เหรอ
เอา โดนฝังอยู่เปล่า ช่วยหาหน่อยครับ ช่วยหาหน่อย
เราแบบคน
คนอยู่ไหน ช่วยหาคนหน่อยครับ ดูสิ โอ้
เรา
โอ้เทแล้วครับ หาเอ้าคนหายครับ ลุงจ้างอยู่ไหนครับ หนูฝังอยู่ตรงไหนครับ
ก็น้องไปหรือเปล่า
ใครนะ นกเอาไปหรือเปล่าเหรอ
น่าจะอยู่บาง
<laughs>
หายได้นะ
เอา เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
อยู่ตรงแถวนี้แหละลูก
เจอไหมครับเจอคนไหม
ไม่ใช่หรอกลูกเราไม่ได้เล่นตรงนั้นมันจะมาอยู่ได้ไงล่ะ
เจอคนไหม ดูดิเจอคนไหมครับโดนฝังอยู่ตรงไหนครับดูดิเอามือขุดเลยครับ
เจอยัง
เจอเปล่า
หลุมจริงๆมันหลุม
หลุมไหน
จริง
โอ
หลุ้มมัน ตกขาจริงจังเนี่ย
ดูดขาหรือเปล่า
มันตกขาจริงๆนะเนี่ย
โอ้ยจริงหรือเปล่าไหนดูสิ
เฮ้ย
เฮ้ยแย่แล้ว แย่แล้วเพื่อนๆแย่แล้ว
เจอแล้วคนเพื่อน
ว้าว
คนแล้ว
เจอยัง
เจอแล้วแต่ว่าขาดการจม
ขาจมเลยแย่
โอ
ย่า
้ แย่แล้วแย่แล้วตอนนี้
ออกได้แล้ว
เอารถมากี่คันครับเนี่ย ดูสิอุ้ยมีรถแมคโคร อันนี้เป็นรถขุดนี่หรือยังรถเจาะอันเนี้ย
แม่จะเป็นแมคโครอ่ะ อ๋ออยู่ในน้ำ
และอันเล็กอันใหญ่
โอ้
อันเล็ก
เอาแล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่จงจังด้วยนะครับสำหรับวันนี้ จงจังครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สั่งให้เลย
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner.